สวัสดีครับเป้วีออสมือสองวันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับที่หายไปไม่ใช่อะไรหายไปวันสองวันนะครับไปหาซื้อรถมานะครับซื้อ vios ซื้อยาริสนะครับรถเก๋งอีโคคาร์รถเก๋งขนาดกลางนะครับไปซื้อมานะครับตั้งแต่ปีใหม่ปีเก่าตัวท็อปตัวรองท็อปนะครับไปซื้อมาประมาณ10คันนะครับนี่ที่ไล่แถวตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยไปสุดนู่นเลยเดี๋ยวพาดูทีละคันนะครับบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยโคตรคุ้มเลยน่าสนใจมากนะครับ ที่สำคัญนะครับก่อนวันแม่นี้ผมมีโปรให้ด้วยนะครับมีโปรให้นะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับอยากรู้เป็นโปรอะไรนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวผมบอกประมาณกลางคลิปนะครับเดี๋ยวบอกให้เลยโปรนี้โคตรคุ้มนะครับโปรนี้คุ้มมากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังจะหารถไว้ใช้สักคันนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับนี่ vios ตัว High นะครับราคานะครับอาจจะไม่เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ในสไลด์นะครับ vios ตัว High ตัวท็อปแบบนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แม็กนะครับเป็นแม็กปัดเงานะครับเทาดำนะครับตัวนี้นะ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ 300,000 กว่าบาท 300,000 ปลายๆนะครับราคาไม่แน่ว่าเท่าไหร่นะครับ 300,000 ปลายๆผ่อนก็ 6-7 พันนะครับตัวท็อปด้วยนะครับ หรือนะครับนี่คันหนึ่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแต่งมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตรอบคันแต่งมาครบเรียบร้อยแต่งทรงลงแม็กมาเรียบร้อยนะครับเป็นแดงดำนะครับสเกิร์ตนะแล้วก็แม็กก็แต่งทรงมาแล้วดำแดงนะครับ แล้วก็ดิสเบรกเป็น Brembo ด้วยแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าแท้ไหมนะครับ โคตรสวยนะครับขาวตัดดำหล่อๆเลยคันนี้สวยมากนะครับสเปคน่าใช้เลยนะครับตัวนี้ถ้าจะจำไม่ผิดนะ 300,000 กว่านะครับ 300,000 ปลายๆนะครับ รถนะครับ 300,000 ปลายๆ 400,000 ต้นๆอยู่ประมาณนี้นะครับบวกลบเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้นะครับให้ดูก่อนนะครับชมหน้าชมตานะครับ ไฟหน้าแบบใหม่นะครับกระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ชุดแต่งนะครับนี่ Forteza นะครับนี่ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโคตรสวยเลยนะครับโคตรสวยนะครับเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋ง4ประตูนะครับ4ประตูซีดานนะครับ คิ้วกันศาสตร์ก็แต่งมาให้ครบนะครับ ดูให้ดูด้านข้างก่อนนะสวยจริงนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังดัมนะครับสปอยเลอร์หลังติดมาแล้วใครเอาใจเอาเรียกว่าชอบวัยรุ่นหน่อยนะครับเอาใจสายซุงสายซิ่งนะครับนี่แต่เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมนะรถบ้านมือเดียวนะครับด้านท้ายหล่อๆนะครับสเกิร์ตหล่อๆเลยยาริสเอทีฟ ยาริสเอทีฟนะครับ 1.2 นะครับ กล้องด้านหลังก็มีให้นะครับมีกล้องหลังให้เสาอากาศแบบ shark fin นะครับ ออปชั่นด้านในนะครับน่าจะเป็นพวกเรื่องพวกจอเนี่ยจะมีให้ครบนะครับมีจอให้พร้อมกล้องนะครับใครชอบคันนี้จัดได้เลยนะครับสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับรถยังไม่ได้ล้างไม่สปาสภาพเพิ่งเข้านะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับแล้วก็มีอัลติสอีกคันหนึ่งนะครับ 400,000 กว่าบาท มีให้เหมือนกัน แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้น่าจะ 400,000 กว่านะครับเป็นยาริสนะครับ แฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็ก5ประตู แม็กลายใหม่นะครับแม็กลายใหม่นะครับคันนี้มาจากภูเก็ตเนาะรถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะครับตัวนี้นะครับกระจกไฟฟ้ามีกล้องหลังมีจอให้และที่สำคัญนะครับ เบรกนะครับได้เบรก ABS ทั้ง4ล้อนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังดำนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะ เบาะหนังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับคุ้มเลยนะคันนี้คุ้มๆนะครับใครหารถเก๋งมาตรฐานเกรด A ที่นี่นะครับคุณได้รถสวยไปใช้เลยตอนไปซื้อนะไปซื้อกลางแดดต้องไปนั่งดูตรวจเช็คเอกสาร โครงสร้างรถ มุดดูใต้ท้องนะครับแต่ละคันนะกว่าจะได้แต่ละคันไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าซื้อรถมาแล้วโดนเนี่ยโดนรถย้อมนี่เจ็บหนักนะครับคันละ 4-5 แสนนะครับ คันต่อไปสีเทาดำนะครับสีเทาดำนะครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันยางดันหลอบด้วยนะครับยางดันหลอบนะ มีสีขาวกับสีดำเนาะ สีเทาดำนะครับตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้ถ้าอยากจะแถมให้ได้ไหมได้นะครับแถมให้ได้นะครับ ยางดันหลอบนะครับคู่หน้าดิสเบรก ตัวแม็กนะจะได้เป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นดำเงาปัดดำปัดเงานะครับยางดันหลอบ แล้วก็ยางนะครับได้ปี22นะครับยางปี22นะครับ ฟิล์มติดให้รอบคันแล้วนะครับ5ประตูตัวนี้นะครับเบาะพับได้นะครับเบาะด้านหลังพับได้ด้วยนะครับพับเรียบได้เลยสปอยเลอร์ด้านหลังติดมาให้ครบนะครับชุดแต่งรอบคันเลย รถเพิ่งเข้าสภาพแบบนี้คุ้มๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับ เข้ามามีประมาณ5คันนะครับที่เป็นแฮชแบ็กนะครับ5ประตูนะครับแล้วก็เป็นซีดาน4คันนะครับทั้งหมด9คันนะครับราคาเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับตัวนี้อีกคันหนึ่งนะครับเป็นดำตัดแดงนะครับเดือนก่อนผมขายไปประมาณ3คันมั้งตัวนี้สเปคนี้เลยนะครับ ตัว 1.2 Sport นะครับ 1.2 Sport นะ เป็นรถที่นะครับได้ออปชั่นมาเยอะแม็กก็ได้เป็นแม็กปัดเงาลายใหม่แล้วนะครับ ได้ลายใหม่ด้วยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีวงแหวนสีแดงเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ รถคันนี้ Toyota Leasing อ๋อโอเคมาจาก Toyota Leasing ใช่ไหม รถทุกคันนะครับตรวจสอบได้เลยที่มาที่ไปรถชัดเจนนะครับซื้อขาดทุกคันนะครับผมซื้อเงินสดมาทุกคันนะครับลูกค้าใครหารถใช้งานนะครับ คุณได้รถสวยไปใช้คุณไว้ใจได้ผมขายมา24ปีนะครับ24ปีนี้นะครับเรามีประสบการณ์ในการซื้อรถนะครับ สบายใจได้เลยนะครับคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ ด้านท้ายนะครับยาริส Ativ เซ็นเซอร์ถอยเดิมแท้โรงงานติดตั้งมาครบนะครับเป็นขาวตัดดำที่สวยและหล่อมากนะครับสวยและหล่อมากเลยนะครับ แล้วก็มียาริสแฮชแบ็กนะครับนี่สีบอลเงินนะครับสีบอลเงินนะครับ เสาอากาศเป็นเสาตั้ง5ประตูนะครับ น่าจะ 400,000 กว่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ดูด้านหลังแล้วมาดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ดูหลังดูหน้าหน่อยนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะเก็บนิดนึงนะ เก็บรอยสะเก็ดหินนิดนึงนะครับนี่ เห็นไหมมีรอยนิดนึงนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ บอกหมดแบบละเอียดนะครับ ลูกค้าซื้อรถกับเรานะครับ เราขายรถสภาพเกรด A นะครับ เป็นสภาพพร้อมใช้นะ แต่สภาพนี้ผมยังไม่พร้อมขายให้นะ ผมต้องไปร้านสปาบอกเช็คระบบไฟนะครับ แล้วก็เก็บทรงเก็บสีนิดนึงตรงนี้รอยขีดข่วนเก็บให้หมดเลยนะครับ สภาพต้องเนี้ยบนะครับรับประกันโครงสร้างให้ว่าโครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะครับนี่เดิมแท้ทุกคันนะครับ เก็บงานให้สภาพพร้อมใช้พร้อมขายพร้อมขี่นะครับ ของลงเหลวผมจัดการให้หมดเปลี่ยนให้หมดนะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆ ผม QC หมดตรวจให้หมดนะครับ โครงสร้างก็ดูแลให้รับประกันให้นะครับ ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ มี warranty ให้ด้วยนะครับ จากบริษัทนะครับ เป้คัดรถสวยอยู่แล้วนะครับ ขายรถสวยรถดีอยู่แล้วนะครับ พอลูกค้าไปใช้นะครับ จะได้ใช้ยาวไม่ใช่ขับไปซ่อมไปไปซื้อของถูกนะครับ บางคนไปซื้อรถตัวนี้ปีนี้ราคาเนี้ยเนี่ยปีใหม่แน่นอนนะครับ ไปซื้อราคา 200,000 กว่าบาท ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะได้ของโหลนะ ของโหลรถชนหรือไม่ก็รถมีปัญหานะครับ สภาพภายนอกอาจจะดีแต่ภายในเครื่องแบบกลางเลยอะครับ อันนี้คือผมบอกจากประสบการณ์จริงนะครับ เพราะผมไปซื้อรถเนี่ยผมก็ไปคัดไปดูนะครับ ต้องดูละเมียดละไมละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่า บางทีอะนะครับ เวลาซื้อรถอะเราดูผิวเผินไม่ได้ เราต้องดูเจาะลึกนะครับ ต้องมีความรู้ในการดูเรื่องรถนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยแนะนำว่าซื้อกับเป้ยังไงก็คุ้มนะครับ เป้เก็บงานให้ละเอียดทุกจุดนะครับ เก็บงานให้ละเอียดทุกจุดนะครับ แล้วตรวจระบบไฟช่วงล่างห้องเครื่องได้หมดเลย ตรวจให้หมดเลยนะครับ ไม่คุ้มได้ไงครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ มีการันตีจากทางบริษัทให้อีกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ทะเบียน 9085 ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ผู้ไฟตัดหมอกถ้าถามว่าไม่มีทำยังไงนะครับ ผมแถมให้ได้นะครับ ผมแถมให้ได้ ติดตั้งเพิ่มให้ได้ เป็นของแถมให้ ทุกคันนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 2 ปี 20,000 โลก่อนวันแม่นี้นะครับ ถึงวันแม่นะครับ โปรนี้ถึงวันแม่เท่านั้นนะครับ แถมให้เลยนะครับ มูลค่าเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็จะบอกว่าทุกคนนะครับที่ได้โปรนี้ไปก็ใช้รถนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยหายห่วงเลยเรื่องประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลไม่พอ ผมแถมประกันฉุกเฉินฟรีให้อีก 1 ปียางรั่วยางแตกน้ำมันหมดรถมีปัญหา เรียกรถสไลด์ได้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะครับ สีขาว 5 ประตูนะครับกันสาดติดตั้งมาครบนะครับ ยางดันลอปด้วยนะครับ ยางใหม่นะ ผมจะบอกว่ารถแบบนี้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เพราะประหยัดน้ำมันผ่อนเบาๆ ขับคล่องตัวได้ปีใหม่ ออปชั่นคุ้มนะครับ เรียกว่าผู้หญิงผู้ชายมือใหม่มือเก่านะครับ จะซื้อให้พ่อให้แม่ใช้หรือซื้อใช้เอง ซื้อให้ลูกใช้นะครับ บอกเลยว่าเลือกรถแบบนี้คุ้มมากๆ เพราะว่ามีกล้องให้ครบเลย มีกล้องหลังให้มีจอให้ดูนะครับ ทันสมัยน่าใช้ ถอยไม่ต้องกลัวชนเสาเลยนะครับ แล้วคันนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดตากนะครับ นี่คันนี้นะครับ ได้สีเทาดำไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้นะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะด้านในได้เบาะหนังแบบใหม่หมดแล้วนะครับ เบาะหนังแบบใหม่หมดแล้วนะครับ ชอบก็จัดได้เลยนะครับ เป้จัดให้นะครับ รถต้องสวยต้องเดิมต้องดีเท่านั้นนะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างเดี๋ยวลงราคาไว้ให้สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานสักคันนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ 2 บาทกว่าเท่านั้นเองนะครับ ดอกเบี้ย 2 บาทกว่านะครับ ตรงนี้เป็นรถที่ต้องติดจองมาทั้งหมดเลยนะครับนี่ มีรถหลายแบบหลายแขนงนะครับ หลายหลายยี่ห้อนะ เยอะนะครับ ให้ดูเลยนะ ตรงนี้เป็นรถทั้งเข้าใหม่ทั้งติดจองนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลย เบอร์ 0947894848 เอ้ผมตกหล่นไปหนึ่งคันนะครับ คือคันนี้นะครับ นี่สีขาวจากอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรารอล้างสปาหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะ ปีใหม่ไมล์น้อยทั้งนั้นเลย เลือกช็อปได้เลยนะครับ ยาริสวีออสนะครับ เป็นรถที่ผ่อนเบาๆ ออปชั่นเยอะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 300,000 400,000 บาทนะครับ ไม่ต้องไปออก 7-8 แสนดาวน์เป็นแสนไม่ต้องนะครับ ออกรถกระเป้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2 บาทกว่า และก็ได้โปรนะครับ โปรประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล เป้ก็แถมให้คุ้มเลย ครบเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้นะครับ จองวันนี้ถึงวันที่ 12 นะครับ มีโปรนี้ให้แล้วนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันติดต่อมาได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจองได้ไหม จองได้นะครับ จองได้นะครับ ผมทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ไปได้หมดเลย แล้วก็มีรถสไลด์ส่งได้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ใครอยากได้ วีออสยาริสคันไหนหรือรถเก๋งคันไหนที่ดูในคลิปแล้วติดชอบ กดติดตามไว้แล้วก็capture หน้าจอ add ไลน์มาหาเป้นะครับ แล้วโทรมาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดรูปรถให้ทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่ารถที่ขายตรงนี้ถ่ายตรงนี้นะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับ รับประกัน warranty ให้เลยนะครับ วันนี้เป้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ